ครับตอนนี้นะครับอยู่บรรยากาศอยู่หลังช้างนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นหลังช้างนะครับถ่ายจากหลังช้างลงไปข้างล่างนะครับทิวทัศน์นะครับวิวสวยมากนะครับ คลิปนี้นะครับบรรยากาศนะครับอยู่บนหลังช้างนะครับ บรรยากาศนะครับ สุดยอดนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับไร่ชายสีนะครับ นี่คือ นะครับบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ขึ้นบนหลังช้างนะครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับของ ไร่ชายสีนะครับ บรรยากาศ นะครับวันนี้อากาศปลอดโปร่งนะครับท้องฟ้าเปิดนะครับ บรรยากาศนะครับโดยรอบๆ ครับตรงนี้ครับมี สระน้ำนะครับ กำลังก่อสร้างนะครับ จะมีนะครับ สวนดอกไม้นะครับ อยู่บริเวณไร่ชายสีนะครับมีนานาพันธุ์นะครับหลายชนิดนะครับ สวยงามมากนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสนะครับมาชม มาเที่ยวนะครับ จะเป็นแบบครอบครัวหรือ ทีมงานก็ได้นะครับรับคณะนะครับ ทัวร์นะครับ ได้ บรรจุคนได้นะครับหลายร้อยคนนะครับในบรรยากาศตรงนี้นะครับ สุดยอดนะครับธรรมชาตินะครับเป็นแบบ ธรรมชาติจริงๆนะครับ ครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับแปลงดอกไม้นะครับสวยงามมากนะครับ ครับนักท่องเที่ยวก็มีนะครับวันนี้ไม่ใช่วันหยุดแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับนักท่องเที่ยวจะมา ชมมาเที่ยวนะครับสวนนี้เยอะมากนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับวันที่22 มกราคมพ.ศ. 2564นะครับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ ดอกไม้ก็มีนานาชนิดนะครับอันนี้สีม่วงนะครับ ถัดไปก็จะเป็นสีเหลืองนะครับดอก ดาวกระจาย แปลงถัดไปก็จะเป็น ทานตะวันนะครับ มีหลากหลายนะครับดอกไม้นะครับ กับที่มองเห็นนะครับล้วนแต่เป็นดอกไม้ทั้งหมดนะครับ นี่คือนะครับ เราถ่ายจากมุมสูงนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ครับนี่แปลงดอกไม้นะครับ ข้างบนนะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆก็จะมีอูฐนะครับ อูฐ2ตัวนะครับ แปลงฝั่งทิศใต้นะครับ ของ ไร่ชาสีนะครับ ก็จะมีอูฐ มีควายนะครับ มีนกยูงนะครับ มีกองฟางนี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ มีศาลานะครับ รอบๆนะครับ ที่นั่ง เล่นนะครับ ผ่อนคลายนะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศนะครับน่านั่งนะครับ อากาศเย็นนะแดดร่มลมตกนะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ หรือตอนเช้าๆนะครับ มา นั่งนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูข้างล่างนะครับ รถนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยว นะครับ นี่คือศาลานะครับศาลาสำหรับ นั่งสั่งอาหารนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ หลากหลายเมนูนะครับ อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศดี ครับลมเย็นๆนะครับ นี่ ที่นี่นะครับที่ไร่ชายสีนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวมาชม มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ แบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ อันนี้คือนะครับ ไร่ชายสีนะครับ ที่มุกดาหารนะครับตำบล สถานที่ตั้งนะครับตำบลดงเย็นนะครับ อำเภอเมืองจังหวัด มุกดาหารนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด แชร์นะครับ กด ติดตามครับ ช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ เยี่ยมชมนะครับ ช่อง YouTube ครูตึ๋งพาตะลุยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ